สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องน้องป็อป ชาแนลนะคะ มื้อนี้น้องป๊อบก็อยู่ที่ตลาดบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อันนี้ค่ะบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะคะว่าเพิ่นขาย กันแบบใดเดี๋ยวสิพาไป สอบถามราคาเบิ่งนะคะ ตัวนี้ราคาเท่าใดน้อพ่อ
เปิดไว้65ครับ
เปิดไว้65นะคะ สูงนะคะ สูงบ่แม่น 150บวกนะคะ
ประมาณ150ขึ้นนะ
สูง150บวกเบิ่งหาง หางยาวค่ะพี่น้อง
ห้องรับประกัน
รับประกันท้อง
ครับ KF ไว้ K31
KF31 นะคะ จักเดือนละพ่อ
4 เดือนครับ
ท้องแล้ว4 เดือนนะคะ รับประกันท้อง นี่ค่ะ สูงนะคะ แข้งขาดำ ใบหูดำนะคะ นี่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ โครงสร้างก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ สูงนมซีนะคะ สะดือเพิ่นก็พอดี งามค่ะ
ได้คู่แล้วได้แม่แล้ว
พอมีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ
098
098 ค่ะ
170
170
7895
7895พ่อหยังน้อ
พอปีดาครับ
พ่อปีดานะคะงัวมาแต่ไสพ่อนี่
งัวอยู่สุวรรณนี่นะครับ
งัวอยู่สุวรรณภูมิของเรานี่นะคะ หนังดีอยู่นะคะพี่น้อง สนใจก็ติดต่อเขาไปได้นะคะ ขายเท่าใดค่ะพ่อนี่
ว่าจะสิมาพอกันแม่กับลูกแยกกันตั้งโดน
ขายเท่าใดน้อค่ะ
ครับเปิดไป63ครับ
เปิดไป63นะคะ ตัวนี้
ครับต่อรองได้
แม่สาวเนาะ
แม่สาวหน่อย14 เดือน
ลูกเพิ่นติพ่อ
บ่ครับ
โอ้ติ
มาถูกกันอยู่หรอก
<laughs>
คนละเทีย
เนี่ยค่ะ เปิดไป63เนาะพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้
ต่อรองได้สูงก็สิประมาณ140 140ได้ค่ะ นมซีนะคะ เครื่องไม่ดำเนาะ
คนว่าหลังหาบ่แม่นได้งัวพันธุ์นี่มันจังซี่ล่ะ
หางก็ใหญ่อยู่เด้ค่ะ นี่ หนังดีเนาะพ่อเนาะ
แต่ไม่ค่อยมากันเปิด63นี่ละ
เบิ่งหู น่าจะลูกกระทบนะคะนี่
เจ็ดหาเพิ่นได้ที่ของเพิ่น
นี่ค่ะ สวยงามนะคะ
แต่ได้ที่ของเพิ่นนี่มันนี่กันว่า
เดี๋ยวสะท้อนเสียงนะคะพี่น้อง เบิ่งเอานะคะ นี่งาม ลูกไผ
ว่า31เนาะเขาว่าเนาะ
เขาว่า31 <laughs> พ่อมีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ มีเบอร์ติดต่อบ่น้อ
083ครับ
083ค่ะ
369
369
4713ครับ
4713พ่อหยังน้อ
พ่อบุญน้องขาม
พ่อบุญน้องขามนะคะงัวมาตาสามารถเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ สนใจติดต่อเข้าไปได้นะคะ
เฮ้ยนะเลี้ยงงู
พ่อขายเท่าใดน้อนี่
ห้องไว้77ครับ
ห้องไว้77นะคะ
ท้องบักเต้31ได้5 เดือนกว่า
ท้อง5 เดือนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
KF31 นะคะ นี่ค่ะ
รับประกันท้องครับ
รับประกันท้องนะคะ สูง
140บวก
สูง140บวกบ่แม่นแปะ50พุ่นบ่นี่สูงคักอยู่นะคะ ค่ะหนาเพิ่น ใบหูกะ ธรรมดานะคะขาบ่ดำเนาะ นี่ค่ะ พอเรารับประกันทองนะคะ สนใจติดต่อได้พอมีเบอร์โทรบ่เนาะ
มีอยู่ครับ
ขอเบอร์เนี่ยค่ะ
093
093ค่ะ
1192
1192
556
556พ่อหยังเนาะ
พ่อสมชาย
พอสมชายนะคะ ติดต่อเข้าไปได้นะคะ จากจังหวัดวัวมาจากร้อยเอ็ดนะคะ นี่ นี่ค่ะนมสีนะคะ พี่น้องหุ่นหางยาวค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีตำหนิเนาะ
บ่มีครับ
นี่ค่ะ
รับประกันทุกแนวครับ
รับประกันทุกอย่าง สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ พ่อสมชาย ต่อรองโทรมาต่อรองราคาบนไหนเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ
ในภาคอีสานก็ช่วยค่าน้ำมันแน่
ในภาคอีสานกับซอยค่าน้ำมันแน่ค่ะ ขาย55ติพ่อ นี่ค่ะ55นะคะงัวมาแต่ไสนอพ่อนี่งัวมาแต่ไสนอค่ะงัวแต่ยโสธรนะคะคำเขื่อนแก้ว55ว่าสั่นนะคะ ผสมแล้วค่ะ ผสมอย่างนอค่ะ
เรื่องว่าไปละเขามาสม
ผสมงัว
เขาบ่เห็นมาสม
งัวตัวนี้ค่ะ
เรื่องจนติดบ่เขาบ่เห็นเอามาซึ่งอย่าง
เครื่องดำอยู่นะคะ เบิ่งหางกะใหญ่สูงบ่แม่น150บวกอยู่บ่สะดือกะพอดีอยู่นะคะบ่ยาวเกินไปเนาะนมสีนะคะ ไม่มีตำหนิ นี่ค่ะ หู ลูกกระทบ ใหญ่ค่ะ นี่ สนใจติดต่อเข้าไปได้นะคะ พอมีเบอร์ติดต่อบ่น้อค่ะ
บ่ท่านเนี่ย
มีเบอร์ติดต่อไหมคะ
ติดต่อบ่โดนด้วยคนจะขายไว้งัว
<laughs>
808
ศูนย์ศูนย์
808
เอามัน
โอ้ 080ไปเรื่อม
<laughs> 080
ไปตกใจนะไปตกใจ
080ค่ะ
785
อันนี้ก็ค่ะ
785
785
1206
1206พอยังน้อ
พองี้ปรอกก่อน
พอปอก
แม่น
ค่ะ ติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ ส่งฟรีบ่พอนี่ ส่งฟรีทั่วประเทศเนาะ
ของตีบ่อย
<laughs> นี่ค่ะ โอ้ยผู้สาวซื้อส่งฟรีมาสั่น นี่ค่ะ โคมนี่เท่าใดน้อค่ะ <laughs> โคมนี่เท่าใดน้อค่ะนี่
60,000น่ะ
โคมนี่ว่า60,000นะคะ
หลายอยู่
ต่อได้อยู่ <laughs> โทรมาต่อเอาเลยค่ะ
ต่อมาต่อมาต่อเอา
งัวมาจะใส่ค่ะนี่ งัวมาจะใส่นอค่ะ
ยางซุ่ม
ยางชุม ค่ะ นี่ค่ะแม่เพิ่น สูงน่าจะ100มันขึ้นว่าซั่น
ไปทับพอดีบอกคนไปทับพอดีมันขึ้น
อ๋อ มันเพิ่งขึ้นบ่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ
ซื้อก็นี่ก็ได้ก็นี่นี่ซื้อแม่นว่าอะไรก็นี่
นี่ค่ะ งัวเพิ่งขึ้นว่าซั่น บ่ทันได้เซิงนะคะ หัวตาให้ลูกกินนมว่าซั่นนี่ค่ะ หน้าตาเพิ่นนะคะ ไม่มีตำหนิ
แรกไม่น่าลูกแรก
ค่ะ ลูกแรกว่าซั่นค่ะนี่
ตัวสองกำลังขึ้นพอดี
ลูกไผนี่ค่ะ
อันนี้บ่พริกแดงครับ
ค่ะ
พริกแดง
พ
ตัวแรกมันพริกแดงนี่
ริกแดง <laughs> นี่ค่ะ มีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ
มีครับ
ขอเบอร์เนี่ยค่ะ
081
081ค่ะ
058
058
5582
5582พ่อหยังน้อ
บ้านพระคะ
ซื้อว่าหยังคะ
ใช้ผัด
หอยไส้ผัดนะคะ บ้านพักขา
บ้านพระคะ บ้านพระคะหมู่ 8ตำบลน้ำอยู่บ่
<laughs> หมู่แปด ค่ะอันนี้ ไปเลยค่ะนี่ติดต่อเขาไปได้เลย
ตำบลลินฟ้ายางชุมหน่อยตำบลลินฟ้าอำเภอยางชุมหน่อย
แต่ว่าเพิ่นจะเอาไปส่งฟรีว่าซั่นคันผู้งาม
เออ
<laughs> ตัวนี้ขายจักบาทพ่อนี่
40,000 กว่า
40,000กว่า
เปิดดู40
ลูกกระทบใหญ่ ขาดำนะคะ แข้งขาดำคอหมูดำเนาะ
สมแล้ว
เครื่องดำ ชัวร์ค่ะ นี่ ผสมแล้วผสมอย่างมากค่ะ
KF31
KF31นะคะ รับประกันทองบ่ค่ะนี่ รับประกันทองบ่ค่ะนี่ โอ้ถ้าในพันหลอบอยู่บ่สั่นค่ะ สูงนะคะ น่าจะ150บวกกว่าๆนู่นแหละ ค่ะ ขาดำใบหูดำนะคะ นี่ค่ะ งามอยู่ค่ะ สนใจติดต่อเข้าไปได้นะคะพอมีเบอร์โทรติดต่อบ่ค่ะ
098
098 ค่ะ 575
5383
5383พออย่างเนาะ
พ่อตูวัดบักขะ
พ่อตู่บ้านผักขะนะคะ ติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ40กว่าประสัน
45
45พอแล้ววะโทรไปต่อรองได้ค่ะ ส่งฟรีบ่พอ ส่งฟรีนะคะทั่วภาคอีสาน <laughs> นี่ค่ะ
บ่เกิน200โล
บ่เกิน200โล ค่ะ ตัวนี้พ่อขายเท่าไหร่ค่ะ ตัวนี้35นะคะ นี่แม่สาวน้อย
ได้ด่วนจีเลยว่าซั่น
<laughs> ส่งฟรีบ่เกิน200โลค่ะว่าสันเพิ่นว่า นี่เหมาสองตัวนี่เพิ่นแถมให้อีก100โลค่ะ เครื่องไม่ดำนะคะ สูงอยู่ นี่ค่ะ แข้งขากะ ดีนะคะใหญ่อยู่กะบ่ถือว่าใหญ่แรงดอกเนาะ นี่ค่ะ หนังดีนะคะ นี่ค่ะ สนใจติดต่อเข้าไปได้นะคะ เบอร์เดียวกันค่ะ นี่มาจากที่เดียวกันนะคะวัวมันจากคอกเดียวกัน ค่ะ ตัวนี้ขายเท่าไดค่ะนี่
ต้นตั้งไว้41ครับ
ตัวนี้ ตั้งไว้47นะคะนี่ นี่สูงนะคะ
ยืนสวยดีเลย
แมน <laughs> ถ้ายืนแบบนั่งแบบ วัวแม่สาวพร้อมผสมนะคะ นี่ค่ะ สูงสูง 150บวกเลยนะคะ งัวกับงามคือผู้ทายนั่นล่ะเพิ่นว่าเนาะ <laughs> หางยาวนะคะนี่ นี่ค่ะ เครื่องไม่ดำนะคะ นี่ค่ะเมื่อเพิ่นยืนแบบ ยืนให้ได้แบบ เบื้องหน้าเพิ่นนะคะ สะดือกับพอดีอยู่นะคะ นมสีไหมคะ นมสีไหม บ่เห็น นมสีนะคะ พร้อมผสมนะคะ สนใจติดต่อได้นะคะ มีเบอร์โทรบ่ค่ะ 080 ค่ะ 722 6856 นะคะเสียงเนาะค่ะ ซื้อวัดได้ไหมก่อนค่ะ อบต.ดิ่งบ้านผักขะนะคะ ใช่ไหม นี่ค่ะ
แม่นอยู่ศรีสะเกษว่าซั่น
สนใจติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ ส่งฟรี100 โลเนาะ ค่ะส่งฟรี100 โลค่ะ200 โลกับสอง <laughs> นี่ค่ะ นางงามนะคะ ตัวนี้นะคะ33,500นะคะ เพิ่นว่าแข้งขาดำนะคะ ขอบหูดำเนาะนี่ค่ะ ยืนแบบ นางงาม สูงอยู่นะคะ นี่ค่ะ เครื่องกระดำอยู่นะคะ นี่นะคะ นมซีเนาะ ค่ะ ท้องว่างบ่ค่ะนี่ท้องว่างท้องว่างเนาะ นี่ค่ะ ท้องว่างนะคะ ติดบอสนิดนิด สนใจติดต่อเข้าไปได้นะคะ เบอร์0932147115นะคะ วัวมาจากเมืองสวงนะคะนี่ นี่ค่ะ ต่อรองได้นะคะ ราคานี้ ค่ะสำหรับวันนี้น้องป๊อปก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ